ยูเครนจะไม่ได้รับการรับประกันความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้นตามข้อตกลง ซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะไม่ได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมใดๆ จากมหาอำนาจตะวันตก หากรัสเซียตัดสินใจเริ่มสงครามอีกครั้งด้วยเหตุผลใดก็ตาม และเริ่มยึดดินแดนใหม่อีกครั้ง ตามแผนของปูติน ยูเครนจะต้องถอนทหารออกจากภูมิภาคดอนบาสเพียงแลกกับการหยุดยิงเท่านั้นปูตินเสนอสถานการณ์แบบรับหรือไม่รับ หากยูเครนไม่ยอมรับจะโยนความผิดทั้งหมดสำหรับสงครามที่ยังคงดำเนินการต่อไปให้กับยูเครน โดยหวังว่าทรัมป์จะปฏิเสธที่จะส่งหรือขายอาวุธใดๆของสหรัฐให้กับยูเครนไปตลอดช่วงที่เหลือของสงคราม แผนสองมหาอำนาจทรัมป์ปูตินแบ่งเค้กยูเครนส่อเขาล้มเหลว โดรนบินไกล สามพัน กิโลเมตรถล่มโรงงานโดรนShahed สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับข่าวเกี่ยวกับสถานที่การจัดการประชุมสุดยอดนะครับระหว่างปูตินกับทรัมป์ที่阿拉สก้านี่แหละครับ ถือเป็นข้อบ่งชี้สำคัญนะครับในการที่ผู้นำทั้งสองนี่แหละครับ ต้องการนำเสนอการประชุมสุดยอดของประเทศมหาอำนาจนะครับซึ่งผู้นำทั้งสองนั้นก็จะแบ่งแยกโลกเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง และที่นั่นนี่แหละครับจะมียูเครนอยู่ในเมนูอาหารทั้งกลางวันอาหารเช้าและอาจจะรวมถึงอาหารเย็นด้วยสิ่งที่น่าสนใจในเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ การประชุมสุดยอดที่ยูเครนเป็นศูนย์กลางนี่แหละครับแต่กลับไม่ได้รับเชิญในการไปประชุมในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยซ้ำหลายๆคนสงสัยว่าทำไมทรัมป์จึงเปลี่ยนท่าทีกระทันหันได้อีกครั้งหนึ่งจากการข่มขู่ว่าจะคว่ำบาตรรัสเซียอย่างจริงจังอย่างรุนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากว่าเขาไม่ยอมปฏิบัติการตามกำหนดเวลาหยุดยิงวันที่ แปด สิงหาคม และตอนนี้ก็ไม่ยอมใช้มาตรการคว่ำบาตรใดๆและแผนการของปูตินในการเบี่ยงเบนประเด็นความสนใจของทรัมป์ก็สำเร็จอีกครั้งหรือว่าทรัมป์นี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียไปแล้วสถานการณ์ปัจจุบัน รัสเซียเมื่อวานนี้เนี่ยครับวันที่ เก้า สิงหาคมนั้นรัสเซียก็ยังโจมตีเข้าไปในพื้นที่ชุมชนของยูเครนโดยเฉพาะที่คาคีฟนี่แหละครับมันมีผู้เสียชีวิตนะครับที่ซาโปเรเซียเคอร์ซอนก็มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บนั่นหมายความว่าภายหลังการขีดเส้นตายของทรัมป์นี่แหละครับปูตินนั้นไม่ได้ทำการใดๆเลยไม่ได้ลดการโจมตีที่สร้างความเสียหายให้กับประชาชนใดๆของชาวยูเครนลงเลย ท่านผู้ฟังครับข้อเรียกร้องของปูตินในการเจรจาเรื่อง阿拉สก้าก็คือยูเครนนั้นต้องถอนทหารทั้งหมดออกจากพื้นที่โดเนตที่ยังควบคุมอยู่นั่นหมายถึงการต้องยอมสละพื้นที่ที่มีชาวยูเครนอาศัยอยู่หลายแสนคนและแนวป้องกันที่เสริมกำลังอย่างแน่นหนาที่ยูเครนสร้างขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ มันจะทำให้กองทัพรัสเซียเนี่ยครับสามารถเลี่ยงแนวป้องกันเหล่านี้ได้โดยไม่สูญเสียกำลังพลแม้แต่น้อยเคลื่อนตัวไปในทางตะวันตก แปดสิบห้า กิโลเมตรจากนั้นก็จะวางตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมในการโจมตีภูมิภาคคาคีฟและดานิโปรเปตอฟผ่านพื้นที่ที่ไม่มีแนวป้องกันที่สร้างขึ้นได้เลยยูเครนจะไม่ได้รับการรับประกันความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้นตามข้อตกลงซึ่งหมายความว่าพวกเขานี่แหละครับจะไม่ได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมใดๆจากมหาอำนาจตะวันตกหากว่ารัสเซียตัดสินใจเริ่มทำสงครามอีกครั้งด้วยเหตุผลใดก็ตามและเริ่มยึดดินแดนใหม่อีกครั้ง ตามแผนของปูตินนี่แหละครับยูเครนจะต้องถอนทหารออกจากภูมิภาคดอนบาสทั้งหมดเพื่อแลกกับการหยุดยิงแผนสันติภาพขั้นสุดท้ายจะได้รับการเจรจาระหว่างปูตินและทรัมป์ก่อนขั้นตอนที่สองและจะมีการหารือกับเซเลนสกี้ในภายหลังปูตินนำเสนอแผนการถอนทหารในโดเนตว่าเป็นสถานการณ์แบบลับหรือไม่ลับและวางแผนที่จะถอนตัวออกจากการเจรจาทั้งหมดหากยูเครนไม่ยอมรับและจะพยายามให้ทรัมป์นี่แหละครับยอมรับที่จะโยนความผิดทั้งหมดสำหรับสงครามที่ยังคงดำเนินการต่อไปให้กับยูเครนโดยหวังว่าทรัมป์นี่แหละครับจะปฏิเสธที่จะส่งหรือขายอาวุธใดๆของสหรัฐให้กับยูเครนไปตลอดช่วงที่เหลือของสงคราม ท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้ทรัมป์บอกกับผู้นำยุโรปเป็นครั้งแรกนะครับว่ารัสเซียพร้อมที่จะออกจากพื้นที่ทางตอนใต้ของเคอร์ซอนและซาโปริเซียเพื่อแลกกับการควบคุมดอนบาสอย่างเต็มรูปแบบหลังจากนั้นไม่นานเซเลนสกี้ก็กล่าวว่ารัสเซียมีแนวโน้มที่จะหยุดยิงมากขึ้นแต่การโทรโทรศัพท์คุยกันครั้งที่สองเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่แหละครับวิตคอฟปฏิเสธข้อมูลที่ว่ารัสเซียกำลังจะถอนตัวออกจากที่ไหนสักแห่งและในเวลาต่อมาวิสคอฟนี่แหละครับก็ออกมายืนยันอย่างซื่อสัตย์ว่าข้อเสนอเดียวบนโต๊ะก็คือการถอนทหารยูเครนออกจากดอนบาสฝ่ายเดียวเพื่อแลกกับการหยุดยิงเท่านั้นข้อเสนอที่แย่กว่าสิ่งที่ทรัมป์บอกมาเมื่อวันพุธนี่แหละครับ ซึ่งดูเหมือนมันเลวร้ายกว่ามากเจ้าหน้าที่ยุโรปกล่าวเอาไว้นะครับเมื่อเห็นชัดเจนว่าแผนการดังกล่าวนั้นมันเลวร้ายมากขึ้นของปูตินเห็นแผนการของปูตินว่าต้องการอะไรเซเลนสกี้และผู้นำยุโรปนี่แหละครับต่างก็ออกมาปฏิเสธแผนการนั้นของทรัมป์และปูตินทันที ท่านผู้ฟังครับทรัมป์แสดงให้เห็นนะครับว่าเขานั้นไม่เข้าใจปูตินและยูเครนเลยทรัมป์แค่ต้องการข้อตกลงที่รวดเร็วในยูเครนซึ่งเขาสามารถขายได้ว่าเป็นชัยชนะเหมือนเขาต้องการรางวัลอะไรบางอย่างไม่มีการรับประกันความปลอดภัยที่น่าเชื่อถือสำหรับยูเครนในเงื่อนไขสันติภาพที่รั่วไหลออกมาไม่มีการรับประกันที่น่าเชื่อถือได้เกี่ยวกับการเป็นสมาชิกนาโต้ในอนาคตไม่มีการรับประกันความปลอดภัยแบบทวิภาคีโดยตรงแม้จะมีการรับประกันที่คลุมเครือจากสหรัฐว่าจะจัดหาอุปกรณ์ทางทหารให้กับยูเครนแต่รัฐบาลยูเครนในอนาคตจะเชื่อคำสัญญาที่รัฐบาลทรัมป์ชุดนี้ให้ไว้ได้อย่างไรยูเครนยังคงจดจำบันทึกข้อตกลงบูดาเปสต์ที่ขายชาติได้สำเร็จซึ่งยูเครนยอมสละคลังอาวุธนิวเคลียร์มหาศาลเพื่อแลกกับการประกันความปลอดภัยความมั่นคงของมหาอำนาจซึ่งแท้จริงแล้วไม่มีค่าเท่ากับกระดาษที่เขียนไว้เลย ท่านผู้ฟังครับการโจมตีด้วยโดรนพิสัยไกลยังกลายเป็นอาวุธหลักของยูเครนซึ่งกลายเป็นเหตุผลสำคัญของยูเครนนี่แหละครับในการที่จะยืนหยัดต่อสู้กับรัสเซียต่อไปแม้ว่าการสนับสนุนเรื่องของขีปนาวุธพิสัยไกลจากทรัมป์นั้นมันจะยังมาไม่ถึงและคงไม่เกิดขึ้นหลังจากที่ทรัมป์นี่แหละครับแสดงความดีใจที่จะได้ประชุมสุดยอดกับมหาอำนาจโลกปูตินที่阿拉สกาเหตุการณ์การโจมตีที่สำคัญเมื่อวานนี้ก็คือการที่โดรนพิสัยไกลของยูเครนนี่แหละครับไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันที่คูบันอีกครั้ง ท่านผู้ฟังครับกองกำลังโดรนของยูเครนมุ่งเป้าไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันสลับยานาคูบันนี่นะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานพลังงานของรัสเซียในขณะที่ความเสียหายทั้งหมดนั้นมันยังคงไม่ปรากฏเด่นชัดชาวบ้านในท้องถิ่นนี่แหละครับเป็นผู้สื่อข่าวรายงานเหตุการณ์เป็นคลิปวิดีโอที่นำเสนอที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่ในปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังครับโรงกลั่นแห่งนี้ถูกโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์ของยูเครนเพื่อลดความสามารถด้านโลจิสติกส์ของเศรษฐกิจรัสเซียในการรักษาสถานะสงครามขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมันก็มีเหตุการณ์สำคัญที่โดรนพิสัยไกลนี่นะครับประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งโดยมีรายงานนะครับว่า โดรนพิสัยไกลของยูเครนนี่นะครับได้โจมตีคลังเก็บสินค้าโดรนซาเอ็ดซึ่งเป็นคลังเก็บขนาดใหญ่ที่นำสินค้าที่ผลิตเสร็จแล้วนะครับโดรนที่ผลิตเสร็จแล้วรวมถึงอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆที่นำเข้าจากจีนนี่แหละครับซึ่งถือว่าเป็นโรงงานเก็บคลังเก็บสินค้าสำคัญที่มันอยู่ไกลถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรจากชายแดนของยูเครนโดรนพิสัยไกลดำเนินงานโดยหน่วยงานความมั่นคงแห่งยูเครนหรือว่า เอส บี ยู นี่นะครับโจมตีศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ในสาธารณรัฐตาตาสถานของรัสเซียเมื่อเช้าตรู่เมื่อวานนี้ เก้า สิงหาคมตามรายงานของหน่วยข่าวกรองยูเครนโรงงานแห่งนี้นี่นะครับมันตั้งอยู่ในเขตนิคม นะครับคะชินยูนะครับห่างจากพื้นที่ชายแดนมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร ถูกใช้เป็นที่เก็บโดรน Shahed ที่พร้อมสำหรับการใช้งานรวมถึงชิ้นส่วนประกอบที่ผลิตในจีนนี่เลยครับซึ่งถือว่าเป็นโรงงานคลังสินค้าสำคัญการโจมตีครั้งนี้นี่นะครับดำเนินการโดยศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ A นะครับของหน่วย เอส บี ยู คลิปที่เรากำลังนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมนี่แหละครับมันก็เป็นคลิปที่เผยแพร่ทางสื่อโซเชียลนี่ครับมันแสดงให้เห็นโดรนพุ่งชนอาคารตามมาด้วยการระเบิดของเพลิงท่านผู้ฟังครับแม้ว่าความรุนแรงของการระเบิดที่เกิดขึ้นจากการโดรนที่ไหนครับมันสามารถพกพาบินไกลได้ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรนั้นมันคงไม่สามารถพกพาปริมาณระเบิดได้มากไปกว่านี้เพราะฉะนั้นความเสียหายนี่นะครับมันอาจจะเกิดขึ้นเป็นเพียงสัญลักษณ์แต่มันก็ไม่ได้อาจทำความเสียหายจนทำให้คลังสินค้าเนี่ยเลยครับมันต้องพังลงไปทีเดียวแต่มันก็เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งว่าโดรนพิสัยไกลของยูเครนนั้นสามารถปฏิบัติการทุกพื้นที่ในดินแดนของรัสเซียได้ เอส บี ยู ระบุนะครับว่าพื้นที่จัดเก็บโดรน Shahed ถือเป็นเป้าหมายทางทหารที่ถูกต้องตามกฎหมายการปฏิบัติการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามอย่างต่อเนื่องในการลดขีดความสามารถทางทหารของรัสเซียในพื้นที่แนวหลังการไปโจมตีโรงงานโดรน Shahed หรือว่าโรงงานเก็บคลังสินค้าเก็บโดรน Shahed นี่แหละครับเป็นแนวทางสำคัญที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก่อนหน้านี้ก็ไปโจมตีสนามบินที่เป็นฐานปล่อยโดรน Shahed นี่แหละครับซึ่งก็จะอยู่ตอนกลางของประเทศติดกับเมืองหลวงกรุงมอสโกก็เพื่อลดความสามารถในการโจมตีซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ยูเครนปฏิบัติการอยู่ในปัจจุบันช่องเทเลแกรมของรัสเซียรวมถึงแอสตานี่แหละครับรายงานนะครับว่าการโจมตียังคงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจพิเศษอาราบูกาด้วยครับซึ่งเป็นสถานที่ประกอบโดรน Shahed อีกด้วยนั่นหมายความว่าแม้มันจะไม่ส่งผลกระทบรุนแรงอย่างมากต่อกระบวนการผลิตแต่การกระทำที่เกิดขึ้นนี่แหละครับมันก็เป็นสัญญาณว่า ไม่มีพื้นที่ใดนะครับไม่ตกเป็นเป้าหมายไม่มีพื้นที่ใดปลอดภัยนะครับสำหรับโดรนของพิสัยไกลของยูเครนที่สามารถจะไปโจมตีท่านผู้ฟังครับยูเครนยังคงยืนหยัดต่อสู้กับรัสเซียต่อไปแม้ว่าแนวทางของทรัมป์เนี่ยเลยครับมันจะผีเข้าผีออกเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้แต่ที่แน่นอนก็คือเซเลนสกี้ประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่า สันติภาพคือสิ่งที่ต้องการแต่จะไม่ยอมยกดินแดนใดๆให้ใครและพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไปด้วยเทคโนโลยีของโดรนและก็อาวุธของยูเครนเองท่ามกลางความได้เปรียบของการโจมตีด้วยโดรนพิสัยไกลจนปูตินนี่เลยครับต้องออกมาแสดงความต้องการที่จะ ระงับการโจมตีทางอากาศมาแล้วและยูเครนนี่แหละครับคงไม่ยอมเพราะว่ามันเป็นวิธีการเดียวในปัจจุบันที่สร้างความได้เปรียบของให้กับยูเครนในการทำสงครามกับรัสเซีย รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ